ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย โคตรเหี้ย คนนี้วะพี่โก้ <laughs> เจ้าแรกหนักเลยพี่วะ สัตว์กระตุกแปลกๆวะ ปี200ได้อยู่ แล้วมาขากูเดือมาสิไหม พี่ฟาร์มอยู่ไหนตอนเนี้ย หลังตึกตึกใหญ่ใช่ไหม เออได้ได้ได้เอาเว้ยเฮ้ยมึงคุยอะไรวะ กูไม่เห็นมึงหลุด ได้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 มึงจำไว้ไอ้เหี้ยไม่ใช่พี่นะไม่ใช่พี่นะ จำไว้จำไว้ไอ้ เกมเขาคุยไอ้สัตว์เกมจำไว้ไอ้เหี้ยจำไว้สัตว์ คุย ไม่รู้ น่าจะเป็นที่ดวง <laughs> ไม่รู้อันนี้มันสู่เกิดเหมือนกันน้องเคยเป็น ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไอ้เหี้ยไม่เกี่ยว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 ออกไปโอเค มันชื่ออะไรวะเมื่อกี้ เออ เออ เอ อะไรวะ เออ ไอ อะไรอะไรคู่อะไรอะ
อะไรของ
เทนเหี้ยไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ ร้านกาแฟ
อันเดียว
บอกแค่แหละเอออันนี้คุเหี้ยคุไอ้ พี่รู้ไหมตรงนี้น้องกำลังทำอะไร
ตอน
นั่งอัดเสียงกำลังนั่งอัดเสียงพี่อยู่
อ่า
อัดเสียงแล้วก็ ไม่รู้นั่งบ่นไปงั้นแหละ โคตรเบื่อ
เสียงเพื่อ
ไม่รู้อัดคลิปด้วยเนี่ยตอนเนี้ยหนึ่ง <coughs> มีอะไรทำ
เราไม่รู้
เนี่ย ถ้ากูอัดเกินไอ้13 นาทีไม่ 15เนี่ย
ถึงเราจะไม่คุ้มแต่มันก็ดี
เฮ้ย พี่อยู่ไหนอะฟาร์มอยู่ไหมหรืออะไร
อยู่ตึก 4G ที่มันให้ซื้อน่ะ
อ๋อ
ควีนแก้ แล้ววิ่งมาด้านหลังตึกอะ
เออเรียกกำลังไป เหี้ยกูเป็นหวัดหนักเลยสัตว์
หลังสวนอีกครั้งหนึ่งอะ ไม่ใช่ตรงสวนอะ ไม่ใช่เดินออกมาที่มันเป็นหน้าสวนอะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบ
โอ้ย ไหนว่าคืนเก้กูไม่เห็นพี่วะ โอ้ยละ ข้างๆก็ไม่บวก
ไม่อยู่หลัง
เดี๋ยวนี้พี่เริ่มตีน้องเข้าแล้วเนี่ย กูบางจริงๆ
ขอลองอ่ะขอครั้งหนึ่ง
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โอ้ยอย่าเดินมาดิ เปิดลูกคีก็อยู่ มันก็โดนไปประมาณ
นี่
15%มั้ง
ใช่15%ไม่ได้อัพก่อเยอะไงกูเน้น damage เอาละนะวันนี้เราจะมา เล่น Ro-Ghoul นะไม่มีเหี้ยอะไรเล่นนะ
นะ นะ
เหี้ยเอ อาจเฉยๆไม่มีครัวอะไรทำ เหี้ยเลย
นะ
กูอัดตั้งแต่กูเกิดอยู่ไอ้ร้านอันเดคุ
เออเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ย แรงสามเอ้ยไม่ใช่ดิ แรงสามแหละพี่ตีมันแรงเลย
แรงสาม
อืม
มันไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้ แรงสามเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมีแต่พวก แรง
แสดงว่าไอ้นี่มันแรงสองเหรอ
แรงสอง แรงสองแรงหนึ่งเงี้ย
เหรอ
สอง
แล้วไอ้นี่ไม่ใช่แรงสามเหรอวะ
แรงหนึ่งแรง ต่อจากแรงหนึ่งก็เป็น first class first class แล้วก็อะไรไม่รู้กูจำไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่กูไม่เคยกูไม่เห็นอะ เคยเห็นแค่ถึง first class แค่นี้ไอ้แค่นี้ใครเนี่ยยาไอ้สัตว์ตัวกู
OF Special Class มันโหดกว่า First Class ป่ะ
หัวกับ first class อะไรเนี่ยตีกูทำไมนี่ ตีกูทำไมนี่กระปุกสัตว์ ทำไมกูเวลไม่ up วะ โอ้ยคุยตกใจอ่ะ จะ500ละ damage จะ500ละ
พี่นึกว่าไม่มันจะ500เลยที่ตกใจไปเลย
สัตว์ จะ500เหี้ยอะไรตอนนี้เวล170เนี่ย ไอ้270กูหลอนเหี้ยอีกวะโอ้ย
พี่ต้องอัพเพจให้ถึง300นะน่าจะพอดีใช่ไหม
ใช่300น่าจะพอดีอ่ะ สำหรับน้องน้องจะอัพประมาณ400ไม่ก็500 แล้วแต่คน
ครั้งเดียวนะ
ฮะ
เดี๋ยวพี่ขออัพไปก่อนดีกว่า F
นะ
ให้ F เรื่องระหว่างเกาะว่าจะเอาแดบดีวะแดบเร็วกว่าเอฟไป เอาเกาะหรือว่าแดบดีวะ
เอาแดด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 แดดแดด
เออส่วนพี่ก็จะเอาแดบเหมือนกัน
แดดเอเกาะน้องว่ามันไม่ได้ช่วยเหี้ยเลยมันช่วยแค่นิดเดียวอะน้องว่าสำหรับน้อง
เดี๋ยวค่อยมาอัพทีหลัง อัพเกาะ แล้วก็ที่เหลือก็คือเท่เลย
พรุ่งนี้กูไม่ได้ไปโรงเรียนโว้ยพรุ่งนี้พี่ว่างไหมพี่คุณ
อ๋อ โกโก้บอกว่า
พรุ่งนี้พี่ว่างไหม
เนี่ย
เออ
ตอนเช้าไม่ว่างแต่หลังจาก9 โมงลงไปว่างทำไม
ทำไมตอนเช้าไม่ว่างยังไม่ตื่น ใช่ไหม
ไม่พี่จะไปเล่นกับแมวยายบ้านข้างบ้านพี่เลี้ยงอยู่แปดเก้าตัวนะแล้วก็มีหมาสอง
ผ่าน 9 โมงผ่าน9 โมงปุ๊บ ว่างใช่ไหม
อืม
โอเคโอเคโอเค แล้วพี่โก้เดี๋ยวกูจะทักพี่โก้ก่อนพรุ่งนี้
ไม่พูดกับพี่อย่างดีว่าเอ้ยมึงออน มึง คุยกับกูให้ถึง เอ้ย6 ทุ่มนะเว้ย เที่ยงคืนมาพูดว่าเที่ยงคืนพูดว่าเที่ยงคืน
เออมันบอกว่าเที่ยงคืนเออถึงเที่ยงคืนไม่มันบอกว่าไม่ก็ตี 1อะมันบอก <laughs> แล้วมันก็นอน
เอาพี่นะพี่อยู่นี่ว่า
เออ
เออครับโอ้โหตีหนึ่งโอ้โหตีหนึ่งเร็วมาก
เวล500ไอ้เหี้ยคุย พี่ว่าขี้โมหรืออะไรวะดุยวีอะ
โคตรขี้ปากเลยขี้ฟันที่หน่อยเลย แม่งเหม็นทั้งขี้ฟันแม่งเหม็นทั้งปาก อะไรวะ
ขี้ฟันไม่ได้ล้าง30 ปี
รำคาญ พาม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  อยากซื้ออาริมาเลยฮะ
อย่ารีบเกินรีบเกินนี่วัน
เว็บไปแล้วอ่ะ
น้องรอวันจันทร์น้องจะได้เคียวจูซูแล้ว ให้พี่โก้เติมให้อะ
ทำไม เคียวจูโซมันโหดขนาดนั้นเลย
ไม่สำหรับกูกูว่ามันเท่กูไม่ได้ว่ามันโหด
น้องว่าอะไรโหดกว่ากันอาริมากับเคียวจูโซ
อะไรมะ
ว่ามันมีหลายเนี่ยมีสองโหมด
หลายมันมีสองโหมดมีทั้งดาบแล้วก็ ปืนไฟฟ้า
นาเลย
กูไม่รู้ว่าเรียกไงเหี้ย
กับกูไม่ได้
ตอนนี้กวาดมา9 นาทีแล้ว กูจะถึงประมาณ12 นาทีแล้วกูเลิกเลยเลิกอัด
เนี่ยบอกโก้ยังไม่ได้ออนให้กูเลยแต่ได้ว่ามันบอกว่าจะออนให้ ได้เดี๋ยววันจันทร์กู
มันบอกว่า3 ทุ่มนะ มัน <coughs> 3 ทุ่มมันออนมันบอก
มันบอกว่ากูถามมันก่อนว่าจะออนให้กูว่า
หรือมันอาจจะฟาร์มให้มันมีวะอันนี้กูไม่รู้ ที่กูเข้ามาในเซิร์ฟนี้กูฟาร์มเปลี่ยนหางนะเนี่ย ต้องการเปลี่ยนหางมากๆ
เออเดี๋ยวพี่
เออ
โทรหามัน
สัตว์เอ้ย เดี๋ยว กดได้ไหมวะกูอยากรู้พอจะดู ไอ้เหี้ยกระตุกอีกแล้วสัตว์2 นาทีมันไปแล้ว มีอะไรขัดขอบเลยนะฮะ กดไม่ได้จริงๆด้วย ไม่กินอ่ะ ไม่กินอ่ะ โอ้โหเหี้ยแรงสัตว์ เท่าไหร่วะ จะกูไม่ เอานะก็ขอจบคลิปนี้นะสวัสดีครับบ๊ายบายไม่มีเหี้ยอะไรพูดละสัตว์